สวัสดีครับ พบกับผมช่อง devtai dot com นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ คลิปล่าสุดถึง อี พี ที่ สามสิบ นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการโชว์ Product นะครับ ก็คือการสร้างแสดงสินค้านั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสร้างแบบ Bootstrap เปล่าๆก่อนนะครับ ยังไม่เชื่อมกับฐานข้อมูลนะครับ ยังไม่เล่นกับฐานข้อมูลจริงนะครับ แค่จำลองออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง devtai dot com ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารด้วยนะครับ ก็มาต่อที่งานของเรากันเลยนะครับ อี พี นี้นะครับ ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะครับ การแสดงเมนูนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ผมก็จะมาทำพื้นที่โล่งๆตรงนี้นั่นเองนะครับ มาอยู่ที่หน้าโค้ดของเรานะครับ ชื่อไฟล์ว่า project นะครับ มาที่ไฟล์ index dot P H P นั่นเองนะครับ จะเห็นคำว่า div class row นั่นเองนะครับ คือตัวนี้นะครับ ส่วนของตัวนี้ แล้วก็ div class col M D สอง include menu dot P H P นั่นเอง ตรงนี้ก็คือพื้นที่ใช้ไปแล้วสองนะครับ ผมจะมาเล่นข้างล่างนะครับ เปิด div เลยนะครับ โอเค เปิด div class โอเค นั่นเอง col M D สัก เราเปิดไปแล้วสอง น่าจะเป็น col M D สิบ นะครับ ให้มันครบ สิบสอง นั่นเอง col M D สิบ โอเค div class col M D สิบ นั่นเองนะครับ พิมพ์พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราจะเอาก๊อปบรรทัดนี้มา แล้วก็มาวาง แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อไฟล์ว่า show product นะครับ show underscore product dot php นั่นเองนะครับ ไฟล์นี้นะครับ โอเค show product กด save แล้วก็ไปลองรันดูนะครับ กด refresh อ่า จะเห็นเป็น error แจ้งเตือนนะครับว่า file to open ไม่มีไฟล์ของ show product dot P H P นั่นเองนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้สร้างนั่นเองนะครับ ผมแค่จำลองชื่อไฟล์ไว้ขึ้นมาก่อน โอเคนะครับ เราก็ไปสร้างไฟล์ที่ว่าชื่อว่า show product กดวางเข้าไปนะครับ show product dot P H P นั่นเอง กด save เข้าไป จะเห็นเข้ามาแล้วครับ ไฟล์ show product เป็นหน้าเปล่าๆนั่นเองนะครับ เรามาลอง refresh ดูนะครับ ก็จะไม่มีอะไรคือหน้าโล่งๆนั่นเองครับ พื้นที่นี้ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับออกแบบก่อนนะครับ เราจะไปดูที่ Bootstrap สี่ นะครับ เวอร์ชันของผมที่สอนทำตั้งแต่ อี พี หนึ่ง นะครับ เพราะว่า Bootstrap เขาได้สร้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่เมนูข้างล่างนะครับ Component นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นคำว่า card นะครับ ตัวนี้ โอเค คลิกเข้าไป ก็จะเจอมีให้รูปแบบให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะเอาตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างครับ คือตัวนี้นะครับหนึ่งตัวอย่างกด copy เข้ามานะครับ copy เสร็จแล้วเรามาวางไว้ที่ไฟล์ product นะครับ แล้วก็มาวางแล้วกด save นะครับ เป็นคลาสของ Bootstrap นั่นเอง เรามาลอง refresh ดูนะครับ นี่จะเห็นว่าเข้ามาแล้วแต่ภาพมันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าภาพที่ Bootstrap มีให้เขาเป็นของเว็บเขานะครับ เพราะเว็บเรามันไม่มีภาพตรงตามนี่ครับ image src นะครับเอาผมจะลองจำลองภาพมาหนึ่งภาพนะครับ จำลองภาพนะครับ เราจะไปเอาภาพที่โฟลเดอร์ก็คือ backend นะครับ แล้วก็ pimg นะครับจะเป็นจำลองภาพมานะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นการเรียก path นะครับ ผมก็จะมาสอนการเรียก path นะครับ เราอยู่โฟลเดอร์ข้างนอกนะครับ นอกสุดเลย เรามาดูตรงนี้โฟลเดอร์ข้างนอกสุดนะครับ เราจะเข้าไปในโฟลเดอร์ backend นะครับ เราต้องพิมพ์คำว่า src folder backend ก่อนนะครับ b a c k e n d นะครับ backend เสร็จแล้ว เราก็มาคลิกดูข้างในนะครับว่าโฟลเดอร์ backend มีอะไรบ้าง จะมีฟอนต์ มี database มี ซี เอส เอส มี pimg เราจะเอาเป็น pimg นะครับ แล้วก็ slash p underscore img เนี่ยเป็นการเรียกชื่อ path ไฟล์ภาพจำลองขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะเอาภาพนี้นะครับ ลองกด rename นะครับ ไป copy มาทั้งหมด ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ถึง .jpg เลยนะครับ ก๊อปมาเสร็จปุ๊บ เราก็มาวางนะครับ slash ก่อน แล้วก็มาวางนะครับ โอเค ผมยังไม่ได้ก๊อปมา ขออภัยด้วยครับ ก๊อป Ctrl C ปุ๊บ หรือ Command C นั่นเอง ถ้าเป็นเครื่อง Mac นะครับ แล้วก็มาวาง โอเคนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า src backend slash p underscore img slash pimg แล้วก็รหัสภาพ แล้วก็ .jpg นั่นคือไฟล์นามสกุลของรูปภาพนั่นเองนะครับ ถ้ากด save แล้ว เราก็มาลอง refresh ดูนะครับ ว่าภาพมันจะมาหรือเปล่า ถ้าภาพมาแสดงว่าเราเรียก path ภาพถูกต้อง แล้วถ้าผมเรียกไม่ถูกล่ะ กด save ลบออกไป underscore อ่า ภาพก็จะไม่มาก็คือมันจะหา path ไม่เจอนั่นเองว่าอยู่ในโฟลเดอร์ไหนวิ่งไปถูกหรือเปล่านะครับ โอเค กด save เสร็จแล้ว รูปภาพมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะกำหนด role ให้มันนะครับ ก็คือเปิด div class role นะครับ div Div class row นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มาปิด div ข้างล่างนะครับ เปิด div ปิด div ด้วยนะครับ ถ้าเปิด div แล้วไม่ปิด มันจะเพี้ยนทันทีเลยนะครับ อ่า เป็นการเปิด row แล้วนะครับ ก็คือให้มันแถวเนี้ยนะครับ ผมจะ copy ตัวนี้นะครับ ตัวแสดงผลเนี่ยครับ มาไว้สักสามตัว หนึ่ง สอง โอเค มีสามตัวละ เรามาลอง refresh ดู นี่ จะสวยงามขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สังเกตว่าอาจจะติดกันนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้แท็กของ เอช ที เอ็ม แอล ได้เลยนะครับ เป็นแท็กง่ายๆพื้นฐานนะครับ ก็คือ and nbsp นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เป็นการเว้นวรรคแบบโค้ดนะครับ โอเค เว้นวรรคมานิดนึงละ ให้มันดูสวยงามนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ โอเค กด save นี่ and nbsp นะครับ กด save นะครับ แล้วก็มาลอง refresh ดู แล้วก็ได้หน้าแบบนี้มาสวยๆแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนการแต่งของ Bootstrap นะครับ ว่าเขามีคลาสอะไรให้เล่นบ้างนะครับ จะมีคลาสแบบลิงก์ แบบเปลี่ยนสี หรือว่าเปลี่ยนยังไง มาดูกันนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มีแบบสไตล์แบบนี้ด้วย แบบครอบรูป แบบ button แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆแบบอย่างนี้ครับ แบบเป็น title มีภาพยาว มีแสดงภาพยาว นี่ครับ มาเจอแบบสีนะครับ แบบสีนะครับ ดูนะครับ ผมก็จะมาเรียกคลาสให้ถูกนะครับ เอาสักสีเขียวมานะครับ ลองมาดูสีเขียวกันนะครับ อ่า secondary success นะครับ สีเขียวนะครับ คลาสนะครับ เราไม่ต้อง เราเรียกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ div class ตรงนี้เลย กด copy มานะครับ แล้วก็มาวางในหน้าโค้ดของเรานะครับ จะเห็นคำว่า div class class นะครับ ตรงนี้เรามาเปลี่ยนแทนเลย แล้วกด save เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ผมซูมให้ดู แค่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ กด save นะครับ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ความแตกต่าง เอาลองมาสักตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็น secondary ก็ได้นะครับ ตรงนี้ พยายามก๊อปมาให้หมดนะครับ อย่าตกหล่นนะครับ เพราะว่าถ้าตกหล่นเมื่อไหร่คลาสจะไม่ทำงานเลยนะครับ ของ Bootstrap นั่นเองนะครับ กด save โอเค ดูความสวยงามนะครับ มันก็จะมีให้เล่นอีกนะครับ ว่าอะไรอีกนะครับ อ่า เลื่อนลงมาก็จะเป็นแบบ border นะครับ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นนะครับ อ่า มี danger อ่า ผมลองเอาสีแดงมา แบบเป็นเส้นนะครับ แบบสีไม่ทึบนะครับ เป็นเส้น โอเค กด save เข้าไป refresh ดู อ๋อ จะเป็นเส้นขอบนั่นเองนะครับ เส้นขอบนะครับ แล้วก็มาดูหน้า index ของเรานะครับ หน้า index ของเรา หน้า index ของเรานะครับ โชว์สิบนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น แปด หรือว่าเป็น ห้า อ่า มันจะบีบลงมาเลยนะครับ เพราะว่า row หนึ่งมันสามารถให้ได้ถึงคอลัมน์ที่ สิบสอง นะครับ เราใช้ไป สอง มันจะว่างเป็น สิบ แต่ถ้าเราเอา ห้า มันจะบีบลงมา นี้เลย เห็นไหมครับ มันจะอยู่แถวข้างล่างเลย คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการสร้างแสดงสินค้าด้วย Bootstrap เล็กๆน้อยๆนะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเอาฐานข้อมูลของ ที บี แอล Product นะครับ มาโชว์นะครับ มาวนลูปโชว์นั่นเองนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ